วันนี้เราจะมารีวิวปลายางค่ายนะ ปลายางค่ายนี้นะ หนึ่งซองมี หนึ่งซองมีอยู่ห้าตัวนะ ซองเขียนว่าเหนียวนุ่มนะ หนึ่งซอง แถมตัวเบ็ดกับตะกั่วหนึ่งอัน ไปมา เอาตัวเบ็ดออกก่อน ตัวเบ็ดออกแล้ว เกี่ยวปลายาง เกี่ยวน่อง เกี่ยวปลา นี่ เกี่ยวเสร็จรูปทรงก็จะประมาณนี้นะ ตะกั่วเป็น ตะกั่วเท็กซัส เอายัดยางมาไงเนี่ย วิธีใช้ก็เอาไปเกี่ยวกิ๊บแล้วก็ตกได้